สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2568 หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน random ในหัวข้อ ความในใจของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ความในใจของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณเขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้มีพลังงานไพ่แรกเป็นพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุน การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งการที่มีคนที่อยากบอกคุณว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เขายังแคร์คุณมากเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณ ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเขากำลังโหยหาในอดีตที่ผ่านมาที่คุณกับเขาเคยอยู่ร่วมกันเคยดูแลกันเคยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Two of Wands นะการพูดการคุยการติดต่อการสื่อสาร มีคนที่ติดต่อสื่อสาร หรือเป็นฝ่ายเขาที่ส่งข้อความมาหาคุณ หรือในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเคลียร์ใจ ในเส้นทางเดินที่เราผ่านมา มีคนที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์วุ่นวายในเรื่องความรักของคุณระหว่างคุณกับเขามีพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญนี่คือพลังงานไพ่ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว คิดถึงไออุ่น คิดถึงความรักคิดถึงความผูกพันที่เคยเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันหรือในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังโฟกัสในเรื่องการเงินความมั่นคง คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องตัวของคุณเอง มีพลังงานไพ่ Judgment Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมนะครับ กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันกรรมสัมพันธ์ ถึงต้องมาพบสัญญาและคำผูกพันที่คุณกับเขาเคยมีด้วยกัน มีทั้งคู่วิบากกรรมคู่บุญคู่บารมีคู่คนที่เกื้อกูล คู่คนที่เกื้อหนุน คู่คนที่ไม่ใช่ก็ต้องจากกันไป ตอนนี้มีคนที่กำลังเป็นคู่อธิษฐานคู่แห่งจิตวิญญาณ มันเหมือนคู่แห่ง twin flame ที่คุณกับเขาเคยผูกดวงผูกใจผูกจิตกันมา ตั้งแต่อดีตชาติมีคนที่อยากพบเจอกับคุณ Knight of Cups เป็นอัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรการกลับมาขอโอกาสการง้อ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเข้าใจในความรู้สึก คนที่เข้าใจในความรู้สึกเขาจะเห็นในความรักและความผูกพันและในหัวใจที่คุณมอบให้เขาในวันนั้น เขากำลังเข้าใจในความรู้สึกที่คุณเคยรักเขาและคุณเคยแคร์เขานะครับเป็นพลังงานไพ่ The World คือการเรียนรู้ ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในเส้นทางเดินของเราเราเป็นฝ่ายที่กำลังเรียนรู้ในโลกแห่งความเป็นจริงและในโลกแห่งความเป็นไปมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความพลัดพรากความเสียใจมีคนที่ไม่อยากพรากรักคุณด้วยความเจ็บปวดนะมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าการสร้างอนาคตในช่วงนี้ชาพลังงานของไพ่ในการสร้างอนาคตของคุณการลงหลักการปักฐานการใช้เวลาที่อยู่กับตัวเองมากขึ้นหรือการดูแลหรือการเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นในวันที่คุณรักตัวเองในวันที่คุณแคร์ตัวเองมากขึ้นจะมีคนที่กำลังเสียดายและกำลังเสียใจและกำลังเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานเหมือนเขากำลังเป็นฝ่ายที่ร้อนรนกำลังเป็นฝ่ายที่ร้อนใจคิดถึงคำมั่นวันแรกที่เราเคยสัญญาร่วมกันว่าจะดูแลกันว่าจะเอาใจใส่กันว่าจะทำเพื่อกันและกันความรู้สึกตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาชดเชยในคำมั่นคำสัญญาที่เคยขาดหายกันไปนะหรือเขาก็ต้องไปรับกรรมก่อนถึงจะรู้ว่าใครคือความรักที่แท้จริงนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอสำหรับบางท่านมีการที่ยังรอเขาคนนั้นอยู่ในใจของเราอยู่สำหรับบางท่านมีการที่เราเลือกที่จะปล่อยเดินหน้าแล้วเราจะไม่มีวันหันหลังมองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาอดีตแห่งความทรงจำที่ไม่น่าจดจำบางครั้งความทรงจำที่เราอยากลืมมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่จำในวันที่เราอยากจำมันกลับลืมความรู้สึกในตอนนี้ความรู้สึกที่เรากำลังมองไปข้างหน้าของเรานะสำหรับบางท่านมีการที่ให้อภัยและให้โอกาสสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่ไม่ให้โอกาสและไม่ให้อภัยนะครับสำหรับบางท่านนะในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเราที่เลือกแล้วว่าคุณจะเปิดโอกาสหรือคุณจะให้อภัยกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ในออกครับ9ถ้วยนะครับเป็นพลังงานให้ความไม่เติมเต็มหรือถ้วยแห่งความรู้สึกหรือการกลับมารักตัวเองหรือการกลับมาเอาใจใส่และดูแลตัวเองเป็นพลังงานให้การรักตัวเองมากขึ้นการเพิ่มพลังงานของจิตวิญญาณและความรู้สึกในวันที่คุณมีจิตวิญญาณแห่งความรู้สึกที่เพิ่มพูนของคุณความสุขความเปี่ยมล้นคุณจะมีออร่าแห่งความสุขและมีออร่าที่คนมองแล้วคุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีคุณค่าคุณเป็นคนที่น่าค้นหานะครับเป็นพลังงานให้ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปนะเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใครไม่ได้เราเปลี่ยนแปลงนิสัยใครไม่ได้เราเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกของคนเราไม่ได้แต่ความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอในวันที่เราเริ่มที่จะหมดรักแต่เรากำลังหมดใจในความรู้สึกในตอนนี้ของเราในสิ่งที่เราทำแล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนมาในความรู้สึกของเราในตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายที่กลับมาดูแลตัวเองนะครับเป็นพลังงานให้สิ่งที่ผิดพลาดไปทุกคนผิดได้ทุกคนพังได้ทุกคนเลือกผิดได้แต่การกลับมาอยู่ในที่ของเราในที่เดิมในมุมเดิมในแบบเดิมในการกลับมาปกป้องในสิทธิในตัวตนของคุณเองในสิ่งที่คุณจะเป็นคนที่เลือกและคิดและวิเคราะห์และไตร่ตรองด้วยตัวของคุณเองนะครับในสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราในวันหนึ่งที่คุณกำลังได้ยินเสียงของความรู้สึกของคุณคุณกำลังมีสิ่งที่ปรารถนา ในเส้นทางเดินคุณกำลังหลุดพ้นคุณกำลังตื่นรู้คุณกำลังเห็นในจิตวิญญาณและในตัวตนที่แท้จริงของคุณนะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าความในใจหรือความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในความรู้สึกของเขาก่อนนะมีพลังงานไพ่ในการเฝ้ามองตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังทำเองผิดเองทุกข์เองเศร้าเองเสียใจเองและก็ต้องกลับมาแก้ปัญหาเองหรือตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะหาวิธีที่จะไปทักทายคุณหรือง้อคุณยังไงดีเพราะวันเวลาผ่านไปเนิ่นนานเขาอ่านใจคุณไม่ออกเขาอ่านความรู้สึกของคุณไม่ออกนะในตอนนี้คุณบอกไม่ต้องอ่านใจคุณถ้าคุณทำ รักใครแล้วคุณรักด้วยหัวใจและรักด้วยความจริงใจในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยคือเราเหนื่อยและเราหมดแรงและเราหมดรักเขาไปแล้วในวันนั้นที่เราเลือกที่จะปล่อยในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยมีคนที่กลับมาเขายังอยู่ในความฝันของคุณนะมีพลังงานให้ความฝันความหวังคนที่ฝันถึงกันมันเหมือนมีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งอยู่แล้วความรู้สึกที่คุณกับเขาเคยผูกมัดกับความรู้สึกซึ่งกันและกันมาคนที่ฝันถึงกันคนที่คิดถึงกันกำลังที่จะได้พบเจอกันคุณคือคนที่อยู่ในฝันทั้งความรู้สึกและทั้งหัวใจของเขานะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งหรือเขากลัวใจคุณตัดจบ ปัดจบจากเขาไปความรู้สึกตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวใจของคุณนะโอกาสที่เขาไม่เคยไขว่คว้าโอกาสในวันนั้นในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสจากคุณคนที่ปากแข็งแต่ใจของเขาตอนนี้เป็นของคุณมีพลังงานไพ่10เหรียญมีคนที่กำลังแอบมองคุณอยู่ห่างๆในวันที่ไม่มีเขาแล้วมันเหมือนคุณมีความสุขคุณมีความร่าเริงคุณมีความแจ่มใสคุณได้พบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆที่มีผู้คนมากมายเข้ามาในชีวิตของเราในเส้นทางเดินของเรา แต่มันเหมือนไม่มีเขาที่อยู่ในชีวิตของคุณอีกแล้วในตอนนี้ความรู้สึกของเขาช่างเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่แอบมองคุณในวันที่ไม่รู้ใจคุณเหมือนแต่ก่อนนะมีพลังงานให้ความคิดถึงกำลังเดินทางกับสายลมพัดพาหัวใจที่แผ่วเบาความรู้สึกที่หวนกลับหวนคืนค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังโหยหาและคิดถึงคุณหนักมากเขาฝากความคิดถึงมาหาคุณนะในวันที่คุณเดินจากเขาไม่อยากเห็นภาพของคุณเลือนลางจางหายไปจากชีวิตของเขาอีกแล้ว The World เป็นพลังงานไพ่ Major เป็นสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์ได้เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ไปด้วยกันหรือเขาต้องไปเรียนรู้ก่อนเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้กับคนใหม่เรียนรู้กับพฤติกรรมเรียนรู้กับสิ่งต่างๆมันมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในวันที่เขากลับมาเขาไม่รู้ว่ามันจะสายไปหรือเปล่าที่กลับมาพบที่กลับมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Eight of Wands มีพลังงานไพ่ Justice นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่มันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณ ในตอนนี้เขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไป มันมีเรื่องราวมากมายที่เขาต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวของเขาเองอยู่ เขากำลังแก้ไขปัญหา เขากำลังพัฒนาตัวเอง เขากำลังสร้างอนาคต เขากำลังสร้างความหวังในเส้นทางเดินที่ไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายดายหัวใจของคนเราก็เหมือนกัน ความรักก็เช่นกัน ความรักคือการดูแล ความรักคือการห่วงใย ความรักคือความเข้าใจ ในวันที่ไม่เข้าใจในเรื่องมุมมองการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การให้เหตุให้ผล ให้ผลแห่งการกระทำร่วมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีคำถามและมีคำตอบเหรียญมีสองด้านเสมอ ความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขากำลังสับสน เขากำลังว้าวุ่น เขากำลังกังวลใจนะครับไปประงาไพ่ในค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังกังวลใจและกำลังคิดถึงคุณค่ำคืนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจปลดปล่อยของความทุกข์เขาอยากเห็นรอยยิ้มเขาอยากเห็นแววตาแววตาที่คุ้นเคยความรู้สึกที่รู้ใจอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ใน7ไม้เท้าการทุ่มเทการแข่งขันการดูแลการเอาใจใส่คนที่รักคนที่แคร์เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักและคนที่เขาแคร์เราบังคับอารมณ์และความรู้สึกเราบังคับความคิดใครไม่ได้ในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเลือกที่จะไปต่อหรือพอหรือจะรอหรือจะพอแค่นี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Empress คุณนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณในวันเนี้ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ตามตื้อคุณคุณคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอโทษเขาก่อนโดยที่เราไม่ผิดเพราะเรารักเพราะเราแคร์เขาในวันนั้นแต่ในวันนี้เราช่างชินชาเราช่างเย็นชาของความรู้สึกไปแล้วเพราะเราเจ็บมาจนชินชาในความรู้สึกเราไม่อยากเสียใจอีกกับคำพูดเดิมๆกับคำพูดเก่าๆกับการกระทำเก่าๆกับคำสัญญาเดิมๆที่เคยผิดสัญญาที่เคยผิดคำพูดที่เคยพูดไม่จริงต่อกันนะคนที่ผิดสัญญาแสดงว่าเขาไม่รักเราเขาไม่ได้แคร์เราเขาไม่ได้รู้สึกถึงความ ชัดเจนและความจริงใจนะครับเป็นพลังงานให้ Judgment นะ Judgment คือไพ่ของการกระทำที่ทำร่วมกันมาการพบเจอกันกรรมสัมพันธ์เท่านั้นถึงต้องมาพบมาเจอเป็นความทุกข์ที่ยังผูกพันเป็นความทุกข์ที่ยังเป็นยิ่งรักยิ่งทุกข์ยิ่งห่วงยิ่งเป็นทุกข์ความรู้สึกในตอนนี้ของเขาคนนั้นเขากำลังทุกข์ใจเพราะเขากำลังรักคุณเขากำลังห่วงคุณเขากำลังมีความรู้สึกที่รักคุณมากกว่าเดิมนะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขไม่มีใครที่แก้กรรมหรือการกระทำให้กับใครได้ตอนนี้เขากลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณการที่เราอาจเป็นฝ่ายที่กำลังเสริมในความรู้สึกของเรายิ่งเรามีพลังงานแห่งจิตวิญญาณมากเท่าไหร่ยิ่งเรามีสติมากเท่าไหร่ยิ่งเราเข้มแข็งในดวงจิตมากเท่าไหร่ความรู้สึกของเราเรากำลังเห็นในโลกแห่งความเป็นจริงและเราจะรู้ว่าอันไหนคู่ควรกับเราสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่เราจะต้องเลือกหรือสิ่งที่เราจะต้องตัดสินใจคุณจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับไปพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands ความห่างไกลคนห่างไกลความรักของคนที่ห่างไกลกันความรักที่ต่างกันโดยระยะทางแต่ในใจของเขามีแต่คุณนะคนที่รักคือการที่เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาทุกลมหายใจทุกวินาทีทุกเรื่องราวทุกเส้นทางเดินไม่ว่าไกลกันขนาดไหน ถ้าเป็นคู่กันต่อให้ไกลขนาดไหนก็ต้องมาพบเจอกันอยู่ดี คนในฝันของคุณ คนในความคิดของคุณ คนในความรู้สึกของคุณกำลังหวนกลับเป็นคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรอดีตชาติร่วมกันมา การที่เวียนว่าย การที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นในตอนนี้ความรู้สึกของเขากำลังวนมาหาคุณนะ เขาขาดคุณไม่ได้ เขายอมรับในผลที่จะตามมา แม้ว่าคุณไม่ให้โอกาส หรือแม้ว่าคุณไม่ให้อภัย แต่เขาจะรอคุณจนกว่าคุณจะให้โอกาส รอจนกว่าคุณจะเปิดโอกาส และให้อภัยกับเขานะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ว่าเขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะ ขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับ มีพลังงานไพ่ Page of Wands นะ ค่ำคืนที่เงียบเหงา มีแสงตะเกียง ความเหงาของเขามีคนที่กำลังเหงาใจ มีคนที่กำลังเฝ้าคิดถึง มีคนที่เฝ้ารอคุณอยู่ เหมือนเขากำลังส่งข้อความไปทักทายคุณ อยากให้คุณเปิดอ่านด้วย ในวันที่คุณไม่เปิดอ่านข้อความ เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกของเขายังเหมือนคุณอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เขากำลังทุกข์เพราะกับสิ่งที่เขากระทำลงไป ในสิ่งที่เขาพลาดพลั้งผิดเลือกสิ่งที่ พลาดไปในอดีตที่ผ่านมานะครับ ไปพลังงานไพ่ในความรู้สึกที่ Third Party หรือ3ถ้วย ไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่น หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขานะ การเติมเต็มการเอาใจใส่ ในวันนี้เขาขาดถ้วยแห่งความเติมเต็มก็คือขาดคนที่เคยแคร์ความรู้สึกเคยแคร์ความคิด ความรักและความอบอุ่นไปด้วยกันห้าไม้เท้านะครับ ปัญหาความขัดแย้ง หรือเขากำลังมีปัญหาความขัดแย้งกับคนที่เขาไปคบด้วยไปคุยด้วยไปดีลด้วย มันเหมือนปัญหาเป็นปัญหาเรื้อรังปัญหาที่เขาเคย มันเกิดขึ้นมาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว ถ้าไม่เคลียร์ในพลังงานลบๆ หรือในสิ่งที่ซ้ำๆในสิ่งที่เดิมๆมันห้วงเวลา ในห้วงวันเวลาเราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและวันเวลาได้ด้วยตัวของเราเอง ถ้าเราไม่อยากเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดให้เราเลี่ยงในสิ่งที่เราคาดคิดไว้ในเส้นทางเดินนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะทุกเรื่องราวทุกเส้นทางเดิน คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินและเรื่องราวด้วยตัวของคุณเอง มีเรื่องราวมากมายในชีวิตของคนเราแต่ในตอนนี้เขาขาดคุณไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่5ถ้วย ถ้วยที่มันล้มความรู้สึกที่มันพัง ความเสียใจไปแล้ว สิ่งที่แตกร้าวไปแล้ว ความรู้สึกตอนนี้เขาก็รู้นะว่าคุณไม่ได้เชื่อมั่นเขา ไม่ได้เชื่อใจเขา ไม่ได้เชื่อใจเขาเหมือนแต่ก่อน Knight of Cups เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วยการกลับมาขอโอกาสการง้อ ขอคืนดี มีคนที่อยากกลับมาง้อคุณ มีคนที่อยากกลับมาขอโทษคุณ เขากำลังวางแผนการที่จะง้อคุณ หรือเขากำลังซื้อของขวัญของฝากไปง้อคุณนะ Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านเหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว ความเป็นผู้นำในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแต่ในหัวใจของ Queen of Swords เป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่รักใคร จริงจังในความรู้สึกพร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะแก้ปัญหาไปด้วยกันนะเหมือนสายลมที่พัดผ่านความรู้สึกที่ผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่าง หมุนเปลี่ยนเวียนไปตามห้วงกาลเวลามีพลังงานไพ่หายพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้น มีคนที่ปกปิดความรู้สึกของเขาไม่ได้เขาอยากให้คุณรับรู้ในความวันนี้ว่าเขายังรักคุณมากเขายังแคร์คุณมากเขาจะกลับไปทำเพื่อคุณนะมีพลังงานไพ่ในการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลหรือคนที่อายุแตกต่างหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันหรือคนที่อายุน้อยกว่ากันได้นะมีพลังงานไพ่7ดาบ7ดาบเขากำลังหาข้อมูลหาวิธีการที่จะทักไปนะมันเหมือนกับการที่เราได้บล็อกการติดต่อกันไปเขากำลังตามหาหัวใจของเขาที่เขาขาดหายไปอยู่มีพลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึง The World คือการเรียนรู้ The Star ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครจักรวาลส่งเราให้มาเรียนรู้และให้มาเริ่มต้นและให้มาเผชิญหน้าและให้มาปล่อยวางในเส้นทางเดินของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่แรงดึงดูดของจักรวาลจักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกินเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้สึกถึงความเงียบเหงารู้สึกถึงความเงียบเหงาในวันที่ไม่มีคุณนะเขาไปไหนจากคุณไม่ได้เขามีไพ่ของ The Hanged Man เขาเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้เพราะเรื่องราวค้างคาใจของเขาอีกมากมายที่ยังไม่ได้ทำให้แก่คุณนะมีพลังงานไพ่3ดาบความผิดหวังเขาอยากพูดคำว่าเขาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปหรือคำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกับคุณที่บาดลึกเข้าไปในความรู้สึกตอนนี้เขากำลังเจ็บปวดมากในสิ่งที่เขากระทำลงไป The Sun ภายนอกเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังดูเข้มแข็งดูสดใสดูร่าเริงแต่แววตาของเขาเหมือนคนอมทุกข์เหมือนคนที่สิ้นหวังว่าจะกลับไปแล้วคุณจะให้โอกาสหรือคุณยังพร้อมเปิดโอกาสให้กับเขาหรือเปล่ามีไพ่ของการติดต่อการสื่อสารความนิ่งของคุณความเงียบของคุณความเฉยชาของคุณทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงคุณที่ รู้สึกถึงคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Last Judgment นะกรรมที่สัมพันธ์ร่วมกันมาการกระทำที่เราได้กระทำไว้ร่วมกันนะทุกคนมีผลวิบากกรรมร่วมกันในโลกใบนี้มีพลังงานไพ่การที่มีกระทบในห้วงวันเวลาและวันเวลาจะกระทบในสิ่งที่เป็นวันเวลาและในวันเวลาที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินมีพบมีเจอมีจากมีลามีพัดพรากมีทุกข์มีเสียใจเขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวดคนที่ห่างไกลกำลังคิดถึงคุณอยู่เขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกนี้ว่าเขายังแคร์เขายังรักเขาตัดจากคุณไปไหนไม่ได้นะมีไพ่ของ Judgment เนี่ยให้พยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่เขาก็ยังต้องวนกลับมาอยู่ดีตอนนี้เขากำลังเจ็บเขากำลังปวดเขากำลังเศร้าในวันที่เขา รู้สึกตัวเมื่อต่อเมื่อเขาพลาดสิ่งที่ดีที่สุดไปในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณอีกแล้วในเส้นทางเดินที่หันไปทางไหนไม่มีเรื่องราวของคุณในเส้นทางเดินของเขาในตอนนี้เขาได้ไปเรียนรู้มาแล้วว่า คุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขา การเรียนรู้ที่เขาอยากวนกลับและอยากหวนคืนการ move on เป็นวงกลม เขาจะไปไหนจากคุณไม่ได้ เขาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปนะครับ เป็นไพ่แห่งการวนกลับในตอนนี้ มีไพ่ของความรู้สึก ที่เขา จากไปในวันนั้น อยากกลับมาในวันนี้นะ เขาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปนะ ไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเรา และเขาก็กำลังไม่ได้ดังใจกับตัวของเขา เขากำลังก้มหน้าเศร้า มันเหมือนกับความทุกข์และความเศร้าในความคิดของเขา ว่าเขาเสียใจและเขาพลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไป ในวันนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกถึงความทุกข์และความเสียใจนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในการ move on การปิดกั้นกันไป Strength คุณไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดกำลังทบทวนกำลังไตร่ตรองในความรู้สึกของเรา การอยู่ร่วมกันถ้าเรารักกันเราแคร์กัน คนที่รักคนที่แคร์เขาใช้คำพูดคำจาถนอมน้ำใจของคนที่เขารักของคนที่เขาแคร์ คนที่ไม่รักคนที่ไม่แคร์เขาทำร้ายจิตใจเราสักขนาดไหน แต่ตอนเนี้ยเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเข้มแข็งและกำลังอยู่ได้ ในวันที่เราอยู่ได้ในวันที่เราเข้มแข็ง เขากลับมาทุกข์ใจในตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขาช่างเจ็บปวดเหลือเกิน เพราะเขารู้ใจว่าคุณคือคู่อธิษฐาน คุณคือความรักที่เขาขาดหายไปนะ เขากำลังอธิษฐานขอพร ให้คุณหวนกลับและให้คุณกลับมา พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ